ที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติอาสาสมัครทหารพรานสุไรหมานดีมะดีเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติการลาดตระเวนพื้นที่ริมแม่น้ำสายบุรีและรักษาความปลอดภัยเส้นทางรถไฟเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนที่อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของร้อยเอกจุลพงษ์ทัพมีชัยเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน ด้วยพระเมตตาที่มีต่อเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตทั้งสองนายอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นล้นพ้น